โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม TAWIN Channel นะครับวันนี้ผมจะมานะครับไก่ครับ ผมสั่งไก่ครับจริงๆไม่ใช่ผมหรอกครับน้าผมครับน้าผมสั่งไก่วันนี้ผมจะมา ให้อาหารไก่ไข่นะครับผมผมจะลองให้อันนี้ดูครับนี่ มาครับมาครับลองดูครับ กลัวแล้วครับ
อีกแล้ว
เลือกครับต้องเลือกครับโอ้จบเลยครับ ผมว่าระวังเลือดนะครับโอ้จบเลยครับตากล้องผม แล้วเขาก็เข้าไปครับเอาถือกล้องครับถือกล้อง มันเข้า โอ้โหกล้อง โอเค ครับเราก็เข้าไปครับ นี่ครับ ประตูไก่แม่งโคตรเท่เลยครับน้าผมทำนะ นะครับเข้ามาครับ เอาครับถือ มือครับมือบังกล้องนี่แหละครับนี่ครับเราเอาใส่ถาดนี่นะครับดูครับไก่ไข่ ไม่เปียกไหมครับเนี่ย เข้าไปอีกดีกว่าครับ ให้มาครับ นะครับ มันจะกินไหมครับมันจะกินไหมนี่ เราเอาโยนไปโยนเราจะโยนไปแล้ว เฮ้ยมันกินครับมันกิน เราลองโยนไปให้มันดูดิ มันกินครับมันกิน โอ้เงยขึ้นเบิ้งอีกเงยเงยเงยเบิ้ง เอา นะครับเราก็ให้มัน ไม่ใช่มัน บนนี้อีกนะครับ ครับ เอาวางหวานให้มัน ให้มันขึ้นมากินนะครับ ครับผมให้มัน นี่ครับ ดูครับดูมันกินครับดูดูมันกินครับ ครับ ที่ร่มๆมีไม่กินครับ แล้วผมจะออกยังไงครับ ดูครับ ผมไม่ออกยังไงครับตอนนี้ ไก่มาทางนู้นครับ แล้วก็อยู่ในเล้าไก่สักพักนะครับผม ครับ อาหารไก่ครับ ถ้าสนใจสนับสนุนอาหารไก่ก็ เชิญนะครับ ครับมือตากล้องดูอยู่แล้วครับเดี๋ยวผมจะเปิดตากล้องนะครับ ครับดูไก่ครับ ครับมันไม่กินนะครับดู ผมไม่เห็นมันมามันไปกินตรงนู้นนะครับดู ครับดูครับดูดูตรงนี้ครับมันชอบเขี่ยนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องวางฐานแล้วครับเออเราจะให้มันกับพื้นเลยนะครับ มันชอบแบบเขี่ยๆหานะครับผม ผมก็วางไว้ตรงนี้ตรงนี้ด้วยครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาให้ต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ